เอาละครับคนดูก็สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมซัมเมอร์นะครับ วันนี้ก็มีชุดนะครับ เป็นชุดในตำนานชุดใหม่นะครับใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ที่เข้ามาในค่ำคืนนี้ แต่จริงๆเข้ามาหลายวันละนะครับ แต่เรามันเด็ก วี ไอ พี หกไงเราไม่ใช่ วี ไอ พี เจ็ดไงมันเลยสุ่มไม่ได้ไง มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นชุดนะครับแพ็กเกจนะครับศิลาโลหิตนะครับ ก็ถามว่าเท่ไหม
แต่ก่อนอื่นใดนะครับ ฝากคนดูนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าถึงก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยครับคุณดูนะ
อืม ก็เท่นะ อืม มาดูกันว่าเราจะได้เลขสวยๆหรือเปล่านะครับ มา ปึ้ง เขาสุ่มไปแล้วพันกว่าคนอ่ะ อืม โอ้ยได้มาหนึ่งครับผม หนึ่งศิลา ต้องมีสองแล้วมั้ง ปึ้ง ผมมีอยู่ประมาณกี่เพชรไม่รู้ ไม่ได้ดู โอ้ย <coughs> ผมตีไป แปดพัน เพชรแล้วกันนะครับ เราจะได้หรือเปล่า สุ่มกันแบบรัวๆนะครับ <coughs> ในส่วนของตัวนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามัน มัน มันจะได้อะไรบ้างนะ อืม มา go ปึ้ง ปึ้ง มาครับ ออกมาครับ ปึ้ม โอ้ย เพิ่งสามอัน ผมหมดไปแล้วประมาณ สองพัน กว่าเพชร ปึ๊บ <coughs> จุ๊บ ปึ๊บ มา สลับสลับหน่อย ปึ้ง ปุ๊บ โอ้โห ไม่ออกเลยวะ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ออกเลย ฟึบ มาครับ ปึ้ง โอ้โห นี่คือเพชรแบบ ผมหมดเลยนะเดือนเนี้ย ไม่มีให้รีวิวแล้วนะ ปึ้ง อุ้ย มาว่ะคนดู คือมันออกชุดด้วยเหรอเมื่อกี้ หรือว่ามันเป็นโทเค็นวะ อ๋อ เอาเลยจะขาไปเลย ชุดมันก็ รันนัมเบอร์ครับ ฮะ <laughs> นัมเบอร์ที่สามพัน <coughs> โห สุ่มไงมันเร็ววะ ชุดเท่ๆตึงๆนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ดาบ คาตานะนะครับ อันใหม่ใส่ไปเลยนะครับ ไอวอล อันใหม่ ใส่ไปก่อน นะครับ ถามว่าเล่นไหม พักนี้ไม่ได้เล่นเลยครับ อืม <coughs> พื้นหลังใหม่ ใส่ให้มันดูเท่ๆ แบบเฮ้ย กูได้สุ่มแล้ว นะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราจะมา รีวิวนะครับ ในส่วนของชุดใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม อืม <coughs> ชุดเท่ๆตึงๆนะครับ หมุนไม่ได้ด้วยอืมหมุนในช่องแต่งตัวได้ปะอ่าหมุนไม่ได้ด้วย <laughs> อุ้ยมันได้มาสองเซตเหรอ มีเซตหิมะ ใช่เหรอ มันเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า อันนี้อะไรอ่ะ สลับชุด คือยังไงวะ สลับชุดงง มีสีให้เลือก อ๋อ อ๋อ อืม โอ้ย แต่งตัวทรงเราเนี่ย เอาแดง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 ทั้งชุดดีกว่า <coughs> มาครับ ในส่วนของชุดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ท่าทางนะครับ ก็จะเป็นท่า ท่านี้ อ่า เท่ๆกันไปครับผม ท่าเข้าห้องครับผม ตึงๆครับคุณหมอ นะครับ ก็จะเป็นท่าในส่วนของท่าแปลงร่าง อุ้ย เอาดีๆ หล่อเท่อะ แล้วก็มีท่าตอนเราปั๊มยานะครับ แบบนี้เลย จะมีท่าตอนกระโดดข้ามแพงนะครับ <coughs> มันต่างตรงไหนวะเนี่ย เฉียงนิดเดียวเฉียง แล้วก็ท่านี้นะครับ โอ้ ท่ากระโดด อ่า แม่งไม่ต่างกันเลย <coughs> เราหมดไปราวๆห้าพันเพชรนะครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋าน้อง นี่เลย ก็จะเท่ๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่เปลี่ยนสีมันจะเท่กว่านี้นะ เออ เสียดายมันเปลี่ยนสีนะครับ <coughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแหละ เออ เดี๋ยวลองเราจะมา เดี๋ยวเราจะมารีมิกรีมิก อืม เสื้อผมว่า เสื้อมันเท่นะ อืม ถ้าจะแต่งตัวกับรองเท้าต้องเปลี่ยนนะ ไม่เข้าอ่ะ ทรงผมก็เท่ ผมว่าหน้ากากเหรอ โอ้ หน้ากากก็เท่ เดี๋ยวลอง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 เปลี่ยนดิ อ๋อ โอ้ ใส่กับหน้านี้เราดูหล่อเลย มันดูแบบมีอะไรอ่ะเออ อุ้ยคุณดู เฮ้ย มันแปลงร่างได้แบบนี้ได้ด้วยเหรอ ได้สองชุด มีทั้งดำมีทั้งแดงและฟ้า อุ้ย เอาดีๆ โอ้โห โคตรเท่โคตรตึงอ่ะ เมื่อกี้จะไปแล้วนะแต่พอดีมากดโดนพอดี ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีคลิปดีๆแบบนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูใหม่นะครับ ไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผมทุกคน